สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เราร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับผม นะฮะเป็นคูโบต้านะครับ อาร์ ที สิบสี่ แรงรุ่นพัดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรับประกัน สาม ปีนะครับ รุ่นตาไฟสีฟ้านะครับผม ตาไฟสีฟ้าตัวนี้เป็น Thunder แท้รับประกัน สาม ปีนะครับ พิเศษสุดนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ผมรับประกันนะครับว่า ไม่เคยมีถอดซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเดิมนะครับ น็อตฝาสูบน็อตปั๊มนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ รับประกันนะครับ รับประกันให้เลย เดิมทุกจุดนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า สปงสปริงไม่มีแต่งนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ท่านใดหาเครื่องเดิมๆอยู่จะไปใช้งานนะครับ นะฮะหรือจะหาเครื่องเดิมเอาไปแต่งซิ่งก็เชิญเลยครับตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับอ่าน็อตล้อก็ไม่ถอดนะครับ เดี๋ยวการันตีให้นะครับ คะแนนเต็มสิบผมให้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ แปดจุดแปด คะแนนนะครับ แปดจุดแปด คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยนะฮะ ก็หายไปประมาณนิดหน่อยนะครับ จากของใหม่นะครับน็อตล้อไม่เคยถอดนะครับ น็อตล้อไม่เคยถอดนี่นะฮะ นี่นะครับ การันตีให้เลย ผมเวลาทำคลิปก็ทำคลิปชัดไปเลยครับทีเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องมา อธิบายกันซ้ำนะครับ เที่ยวเดียวก็จบไปเลยนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนี่นะครับน็อตฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ ฝาสูบยังไม่ไหม้นะครับ ท่อยังสีเดิม นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ครับราคาเดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับ ก่อนจะสตาร์ทนะครับ ราคาผมขายนะครับ ตัวนี้นะ ราคาผมขายนะครับ ราคาผมขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ไม่พอนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทไม่พอนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะฮะภายในนะครับ ถ้าคะแนนเต็มสิบผมให้เก้าคะแนนนะครับ ภายในนี่ผมการันตีให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เดิมกริบทุกจุดนะครับ เดิมยันสายยางนะฮะ สายยางก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับนี่นะ ครับท่านใดมารับหน้าร้านก็ลดทันที หนึ่งพัน บาทนะครับ คิดแค่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มารับหน้าร้านที่จังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ คลิปนี้นะครับก็เดือนมีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวฟังเสียงคลิปพร้อมกันครับ ทันเดอร์ตาไฟสีฟ้านะครับกำมะนาสองชั้นนะครับ เดิมๆมีเข้าเครื่องเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยต้องรอตัวใหม่นะครับ นะ รอบ slow นะครับไม่ต้องใช้คนกดนะครับ รับประกันครับเดิมแล้วก็ ตอนดับลูกค้าทุกท่านที่ใช้เครื่องอยู่ก็จะรู้นะครับ ไม่ผลิตแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยรุ่นนี้นะครับจบแล้วจบเลยรุ่นนี้นะฮะไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะครับ แม้กระทั่งมือสองก็หายากครับส่วนใหญ่จะเจอแต่เครื่องแต่งและเครื่องเปิดซ่อมแล้วนะครับสภาพแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับผม อ่ะ ก็ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ยินดีนะครับรับประกันให้หกสิบวันเต็มนะครับถึงเป็นเครื่องเดิมไม่มีการเปิดเช็คนะครับแต่ผมรับประกันให้หกสิบวันเต็มนะครับ ก็ของมันดีครับ ผมก็พูดได้ตาม ความเป็นจริงนะครับว่าเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ ถึงเป็นเครื่องที่ไม่เปิดเช็คก็ตามครับมันเดิมฮะยังไงมันก็ ไม่มีที่จะเสียหรือว่า นำไปใช้งานแล้วจะมีขัดข้องนะครับเครื่องแบบนี้คือเครื่องเปอร์เซ็นต์สูงนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ให้นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดอีกครั้งนะครับช้าๆนะครับเตรียมปากกากระดาษให้ดีนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด สวัสดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยโชคดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ อัปเดตสินค้าให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ